สวัสดีตอนเช้าครับ ตื่นกันหรือยังครับ อย่างผมบอกโอ้ยผมจริงๆตื่นตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะ นอนบิดไปบิดมานะครับ นี่หกโมงห้าสิบแล้ว วันนี้ ผมจะมานำเสนออะไรครับ มันเป็น episode ต่อกับเมื่อวานนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อวาน ที่ผมให้ดูว่าเมื่อวานผมทำได้หลายกล่องเลยนะ เดี๋ยวผมให้ดูไอ้กล่องนี้เห็นไหมอย่างที่ผมบอก บางคนเห็นบอกโอ้ยดูอย่างนี้ดินพูนเลยนะ ดินเยอะอย่างนี้ จริงๆบอกแล้วครับ อันนี้ ดินแค่นิดเดียวเองนะครับ ดินแค่นิดเดียวเอง เพราะที่เหลือข้างล่างนะเป็น อ่าเขาเรียกว่าอินทรีย์วัตถุก็คืออะไรครับ อย่างที่ผมบอกหญ้าอะไรพวกนี้ วันนี้ผมเตรียมมาแล้วอ่านี่ นะครับเตรียมพวกนี้มาทางมะพร้าวพางมะพร้าวหญ้านะครับ นะครับ นี่แล้วมาดูนะครับ เนี่ย ผมเตรียมไว้หลายๆกล่องแล้วครับ แต่วันนี้ผมจะให้ดูอะไรครับอ่าผมจะมานำเสนออะไรครับ เห็นไหมครับ เมื่อวาน คุณน้าเขากินเงาะ นะครับ เนี่ยเปลือกเงาะเนี่ยเราอย่าทิ้ง แล้วมาดูการเตรียมเตรียมกล่องโฟมของผมนะ เห็นไหมครับ เมื่อวานกินมะพร้าวอ่อน ผมก็เอาลูกมะพร้าวอ่อนเนี่ยวางไว้ที่ก้นเลย จริงๆกล่องโฟมพวกนี้เราไม่ต้องเจาะรูอะไร เพราะว่ากล่องโฟมที่เราเอามาเนี่ย มันแตกมันอะไรอยู่แล้ว โดยลักษณะมันรั่วอยู่แล้ว แต่บางครั้งอย่างที่ผมบอก ผมไม่มีเวลามีภารกิจงานบางครั้ง สามสี่วันนะครับ ไม่มีเวลาเข้ามาใน มาดูนะครับ มารดน้ำ ผมก็ใช้ไอ้ตัวนี้ครับรองไว้ที่ก้นเลย รองไว้ที่ก้น พอเรารดน้ำหรือว่าอะไรใช่ไหม มันก็จะไปเก็บไว้ แล้วน้ำมันก็ค่อยๆซึมขึ้นมานะครับ เนี่ย เนี่ย อันอันผมก็เอาขวดขวดผมตัดนะ ผมตัดอย่างนี้ ผมตัดลักษณะอย่างนี้นะครับ เพื่ออะไร เพื่อเวลาเรารดน้ำเราวางไว้ที่ก้นนะ พวกนี้ที่ก้นหรือว่าตรงกลางอะไรก็ได้นะ ตามความเหมาะสมเนี่ย ขวดน้ำนี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้เราวางไว้ อย่างอันอื่นๆที่ผมทำมาเนี่ย ผมก็ใช้ พวกไอ้ ลูกมะพร้าวที่กระรอกเจาะเจาะนะครับแล้วมาใส่ เห็นไหมนี่ เปลือก เราเอาอย่าเอาไปทิ้งนะ เดี๋ยวผมจะให้ความรู้นะครับ เนี่ยนิดนึง จริงๆเรื่องพวกนี้นะครับต้องบอกนี่ขวดน้ำผมก็ตัดนะครับ นี่นี่ตัด ตัดอย่างนี้นะ ตัดเพื่อให้มันรับน้ำนะตัดไว้เลย เพราะกล่องโฟมพวกนี้ท่านไม่ต้องกลัวเรื่องประเด็นเรื่อง เรื่องว่าน้ำจะไม่ซึมออกไม่อะไรน้ำขังจะทำให้ต้น ต้นไม้ตายไม่มีเพราะว่ากล่องพวกนี้มันกล่องที่แตกแล้วกล่องดีๆเขาไม่ทิ้งให้เราเลยครับ นี่ นะครับ นี่เราก็ใส่ไปเลยครับ นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาไอ้ไอ้ไอ้ อันนี้เห็นไหม ก็ใส่มาเดี๋ยวใส่อีกนะดินผมจะใช้ดิน คิดว่ากล่องเนี้ยผมใช้ดินประมาณส่วนเดียวเองนะที่เหลือข้างล่างเป็นเป็นพวกอินทรีย์วัตถุพวกนี้ ผมแนะนำอย่างหนึ่งครับ เวลาเราไปถ้าท่านที่ที่บ้านนะ มี มีสวนเล็กๆหรือว่าปลูกต้นไม้นะ เราจะประสบปัญหาว่าทำไมที่บ้านเรามันไม่งามมันไม่ออกลูกต้องซื้อปงซื้อปุ๋ยบางคนก็ไม่มีความรู้เรื่องการซื้อปุ๋ยอีกไอ้สิบห้าสิบห้ามันเป็นยังไงเลขสามตัวหรือบางคนก็บอกว่าได้ยินว่า เอ็น พี เค มันเป็นยังไงตัว N บำรุงใบตัวกลางบำรุงผล ตัวตัวท้ายบำรุงราก บางคนก็ไม่มีความรู้ แต่ต้นไม้ในป่าทำไมมันไม่ต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรมันออกลูกเห็นไหมครับต้นลูกหยีต้นอะไรที่อยู่ในป่ามันออกลูกมันออกอะไรโดยไม่มีใครไปใส่ปุ๋ย ทำไมครับ นั่นผมจะแนะนำนะครับอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาท่านซื้ออาหารเศษอาหารที่ย่อยสลายได้นะ ท่านอย่าเอาไปทิ้ง อย่าเอาไปทิ้งที่เขาบอกว่าให้แบ่งให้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 แยกขยะ พวกไหนที่เน่าได้นะเหมือนที่บ้านผมเนี่ยเวลาผมกลับบ้านไปนะผมบอกคุณแม่เลย กระดูกกงกระดูกปลากระดูกหมูกระดูกอะไรต่างๆไอ้เปลือกผลไม้อะไรที่เน่าได้นะครับ ผมบอกว่าคุณแม่ เอาไปโยนไว้ในสวนยางเลย นะครับ เอาไปโยนไว้ในสวนยางเลยครับมันย่อยสลายมันเป็นปุ๋ยมันก็คือคำตอบว่าทำไมในป่าไม่ใส่ต้นไม่มีใครใส่ปุ๋ย มันออกทุกปี ใช่ไหม มันออกทุกปีครับ เพราะนั่นเลยครับ ผลไม้ใบอะไรมันอยู่ที่ดินแล้วมันย่อยสลายกลับไปไอ้บ้านเราเห็นนะสังเกตเวลาเราจ้างบางคนนะจ้างตัดหญ้า แทนที่เราจะเราปลูกต้นไม้อยู่ เราแทนที่จะเอาหญ้าไปทิ้งถังขยะให้เทศบาลพาไปให้อบต.พาไป เราเอานั้นนะครับ ไปทิ้งไว้ที่โคนต้นไม้แต่การทิ้งโคนต้นไม้นะผมแนะนำอย่าไปไว้ที่โคนนะให้ห่างหน่อยนะครับเพราะไว้ที่โคนบางครั้งมันอาจจะเกิดเชื้อราให้ห่างมาสัก ประมาณคืออย่างนี้ครับดูพุ่มไม้ อยู่กึ่งกลางพุ่มนะครับเอาง่ายๆนะครับคิดง่ายๆเลย นะครับอย่าไปไว้ที่โคนเพราะที่โคนมันอาจจะให้เกิดเชื้อรานะครับนี่ผมแนะนำเราไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยซื้อปุ๋ยบางคนตั้งคำถามนะปลูกแล้วทำไมของเขางามจังเขาเขาใส่ปุ๋ยหรือเปล่านะครับ พวกอะไรที่เน่าได้นะเราอย่าเอาไปทิ้งให้เทศบาลให้อบต.เราแค่เอาโยนไว้ที่โคนมันหรือว่าไว้ในนั้นผมนี่เห็นไหมครับผมบอกคุณน้าเลยนะเวลาตัดยงตัดหญ้าให้มาโยนในแปลงนี้ไว้ เพราะมันก็คือปุ๋ย นะครับมันคือปุ๋ยเห็นไหมครับเนี่ยวิธีการง่ายๆนะ นะครับเราลองเล็กๆถ้าใครต่อไปบอกว่าจะทำเกษตรเนี่ยลองศึกษาเล็กๆก่อนนะ บางคนบอกว่าโอ้ต้องไฮโดรโปนิก ถ้าที่บ้านท่านมีดินนะ ไม่ต้องหรอกครับไฮโดรโปนิก มันไม่ง่ายครับบอกให้เลย นะมันเป็นแฟชั่นมันเป็นเรื่องของคนที่อยากจะขายผลิตภัณฑ์นะครับ ถ้าท่านมีดินปลูกในดินเนี่ย ถามผมแปลงนี้ถ้าผมทำไฮโดรโปนิกได้ไหมได้ แต่ต้นทุนนะครับ สู้นี่แหละครับ เห็นไหมกล่องโฟมหาได้ทั่วไป ไม่มีปัญหาครับนี่แล้วผมก็ใช้เห็นไหมไม้ปงไม้ไผ่กล่องโฟมอะไรนะครับ ผมไม่ต้องไปซื้อดินสามถุงร้อยด้วยนะครับเพราะผมมีดินเยอะแยะนี่ใช่ไหมครับเอาดินพวกนี้แหละครับแล้วมาปรับปรุงอย่างผมว่าตรงนี้นะครับแล้วอย่างนึงเราปลูกปลูกสารพิษเราไม่ได้เน้นผลผลิตต้องเยอะ แค่คุณปลูกนะผมอะผมบอกให้ผมมีพริกอยู่สองสามต้นนะกินไม่หมดแล้ว แต่นี่ผมก็ปลูกไปเรื่อยๆเป็นงานอดิเรกเผื่อมีเหลือคุณน้าเขาก็จะเอาไปขาย ใช่ไหมครับนี่แหละครับนี่ดูนะ เราไม่ต้องทำสวยวิดูสุดท้ายมันอยู่ที่ผลผลิตครับปลายทางมันคือผลผลิตคุณไม่ต้องหาไม้มาวัดระวงวัดระดับ นะครับแค่มันทำเห็นไหมกระเบื้องเก่า กระเบื้องที่เขาทิ้งๆนะผมเก็บมาหมดครับนี่มาทำ วันนี้ผมได้เหลือวันนี้ผมจะต่อไป นะครับนี่ แค่คุณปลูกปลูกไปเรื่อยๆเผื่อคุณน้าเขามีทักษะ การ การอะไรนะ การ การขายผมก็จะปลูกไปปลูกมะเขือเทศนี่ว่าจะไปหามะเขือเทศมาคืออย่างแรกอย่างที่บอกการปลูกเนี่ยเราเน้น อะไรที่เราอยากจะกินเราปลูกสิ่งที่กินครับ นะครับอย่าไปปลูกโอ้บางคนจะไปปลูกอะไรนะบรอกโคลีไออะไรนะพวกนั้นผมบอกให้เลยมันไม่ง่ายครับ อย่าดู YouTube เยอะครับไม่ดูได้แต่ดูพวกนั้นต้องฟังนะ มันพืชพวกนั้นมันปลูกยากครับมันต้องคนมีความรู้ เหมือนอย่างผมเนี่ย ท่านว่าผมมีความรู้ไหมผมมีแต่ผมรู้ว่าพวกนั้นปลูกยากผมไม่ปลูกปลูกถั่วฝักยาวครับนี่ นี่ นี่ออกแล้ว ดูถั่วฝักยาว เห็นไหมแล้วพอเราปลูกอย่างนี้แน่นอนหนึ่งคือปลอดสารพิษแล้วฝักเราไม่ต้องยงต้องยาวขอให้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 อะไรนะ ให้มันออกลูกเรากินได้แล้วครับนี่ พริกของผม เก็บจนจนเหี้ยนเลยเห็นไหม ต้นแค่นี้ไม่ต้องสวยงามแต่ถ้าเราทำให้มันสวยงามก็ได้แต่ ผมไม่นี่ไม่ซื้อปงซื้อปุ๋ยอะไรนะผมไม่ซื้อปุ๋ยอะไรใส่ผมใช้ ไอ้น้ำซาวคงน้ำซาวข้าวของผมไปตามเรื่องตามราวเอาเป็นเป็นว่าวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาติดตามกันตอนต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงสวนผมจะ ขนาดไหนนะครับอ่าวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับขอเวลาไปทำงานก่อนสวัสดีครับ